สวัสดีค่ะ มาพบกับตูนนะคะ tuniez83 นะคะ เมื่อสักครู่นี้ก็คงได้เห็นภาพแล้วนะคะ ว่าเป็นผลิตภัณฑ์อะไรที่ตูนจะมารีวิวกันในวันนี้นะคะ เป็นยี่ห้อนะคะที่มีชื่อว่า sunmax นะคะ ก็มีผลิตภัณฑ์ตามที่เมื่อกี้ได้เห็นภาพกันไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ ตูนจะมาแนะนำให้ฟังกันเป็นการรีวิวนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่มีหมายเลข 9 ค่ะแต่ว่าก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปถึงผลิตภัณฑ์หมายเลข 9 เนี่ยเดี๋ยวตูนแนะนำผลิตภัณฑ์ที่เขาส่งมาให้ทั้งเซตก่อนละกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้างแล้วก็เป็นอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ เป็นหมายเลข 6 ตัวนี้นะคะ ก็เป็น cleanser นะคะ เป็นการล้างหน้านะคะ เป็นเจลใสที่มีส่วนผสมของคอลลาเจนนะคะ แล้วก็ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมนะคะ แล้วก็เป็น oil free ด้วย คือ sunmax เนี่ยจะมีส่วนผสมหลักเลยที่จะเป็น ingredient ของผลิตภัณฑ์จากธรรมชาตินะคะ เดี๋ยวตุ้นค่อยมาพูดถึงกันอีกครั้งหนึ่งละกัน เดี๋ยวนี้ ตอนนี้เดี๋ยวขอพูดถึงแต่ละผลิตภัณฑ์แต่ละตัวก่อนละกันนะคะ เพราะว่าเขาจะมาเป็นหมายเลขแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือหมายเลข 6 นะคะ เป็น cleanser หมายเลข 7 หมายเลข 7 หมายเลข 7 ค่ะ จะเป็นตัวเซตนี้ อันนี้ตูนยังไม่ได้ใช้เพราะว่าตูนจะรีวิวแค่ผลิตภัณฑ์หมายเลข 9 เพราะฉะนั้น1เดือนที่ผ่านมาตูนจะใช้เป็นหมายเลข 9 อย่างเดียวเลยตัวเดียวเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นProtecting Collagen Essence เป็น Essence นะคะ ก็คือวิธีใช้ก็จะมีมันจะมีทั้งหมด 4 หลอดนะคะ แล้วก็จะมีหัวให้ใส่แบบนี้นะคะ เวลาเราเปิดฝาหลอดแล้วเนี่ย เราก็จะสวมเข้าไปแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะง่ายแล้วก็สะดวกต่อการใช้ค่ะ นี่ก็คือผลิตภัณฑ์ sunmax หมายเลข 7 นะคะ หมายเลข 8 นะคะนี่แอบใช้บ้างนะคะเข้ามาเป็นกล่องนะคะ ก็จะเป็น Collagen Essence Mask นะคะ ก็คือ mask หน้าที่เป็นส่วนผสมของคอลลาเจนนั่นเอง แล้วก็หมายเลข 9 นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น Collagen Refining Cream นะคะ จะเป็นครีมที่เป็นกระปุกแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นคอลลาเจนส่วนผสม base เป็นคอลลาเจนนะคะ อันนี้คือหมายเลข 9 เดี๋ยวตูนจะมารีวิวตัวนี้กัน หมายเลข 10 นะคะ ตัวนี้เป็นคอลลาเจนเหมือนกันแต่เป็น Eye Cream ค่ะ เป็น Eye Renewal Cream นะคะ ตัวนี้แอบใช้ไปแล้วเหมือนกันค่ะ แล้วก็หมายเลข 11 นะคะ ตัวนี้จะเป็น Collagen Moisturizing Cream นะคะ ซึ่งตูนไม่แน่ใจว่าแตกต่างจากหมายเลข 9 ที่ตูนใช้ยังไงเหมือนกัน เพราะว่าตูนยังไม่ได้ทดลองใช้หมายเลข 11 แต่ว่าเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะคะ มาคุยกันถึงเจ้าตัวนี้กันดีกว่าค่ะ เป็น Collagen Refining Cream หมายเลข 9 ใช้ไปเกือบจะหมดกระปุกแล้วนะคะ ก็ก่อนที่จะไปเข้าถึงเรื่องราวของการรีวิวผลิตภัณฑ์นะคะ ตูนก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของราวของคอลลาเจนกันสักนิดหนึ่งสำหรับสาวๆนะคะที่อายุเลย 25 เป็นต้นไปแล้วเนี่ยนะคะ การผลิตคอลลาเจนเนี่ยก็จะลดน้อยลง และนอกจากนั้นนะคะยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของไม่ว่าเราจะไปเจอมลพิษต่างๆนะคะ การแต่งหน้าเนี่ยก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้การคอลลาเจนในผิวเราเนี่ยลดน้อยลง เพราะฉะนั้น มันก็เป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องแบบดูแลแล้วก็เสริมแล้วก็เติมคอลลาเจนให้กับผิวนะคะ sunmax นะคะผลิตภัณฑ์ของเขานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับคอลลาเจนโดยทั้งสิ้นนะคะ ก็อย่างที่เมื่อกี้ได้พูดไปแล้วว่า เจ้าตัว คอลลาเจน essence นะคะคอลลาเจนมาสคอลลาเจน refining cream ที่กำลังจะรีวิวเบอร์ 9เนี่ยนะคะแล้วก็จะมีคอลลาเจนอื่นๆอีกคือทุกส่วนผสมของเขาจะมีคอลลาเจนเป็นส่วนประกอบหลักนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือทำไม ผิวเราถึงคอลลาเจนเนี่ยเสื่อมได้ง่ายนะคะ เพราะว่าอย่าง ไม่แน่ใจว่าหลายๆคนเนี่ยแต่งหน้าตอนอายุเกินเท่าไหร่นะคะ ตูเริ่มแต่งหน้าตอนอายุ 21 22พอหลังเรียนจบเนี่ยนะคะ ก็ทำงานก็คือเริ่มแต่งหน้าเลยทำให้ผิวเนี่ยค่อนข้าง ไปก่อนวัยมากๆสำหรับผิวนะคะ เพราะฉะนั้น sunmax นะคะเขาก็บอกว่าของเขาเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่มองเห็นตรงจุดนี้นะคะ แล้วก็มีความแตกต่างจากแบรนด์อื่น เขาก็จะเน้นในการดูแลผิว แล้วก็ในการฟื้นฟูผิวที่ถูกทำลายคอลลาเจนเนี่ยมากกว่าแบรนด์อื่นนั่นเองค่ะ โดยที่เขาจะเน้นการใช้คอลลาเจนเนี่ยนะคะ เพื่อที่ทำให้ผิวชุ่มชื้น พอผิวชุ่มชื้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ผิวดูเต่งตึงนะคะ มีน้ำมีนวลแล้วก็ปกป้องผิวนะคะ จากไม่ว่าจะเป็นมลพิษแสงแดดต่างๆทำให้ผิวเนี่ยมีเกราะแล้วก็มีความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวมาเข้าเรื่องกันดีกว่า คือทุกตัวของเขานะคะ จะมีส่วนประกอบนะคะ จากสารสกัดธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ต้องห่วงเรื่องของการแพ้นะคะ และ ข้อที่ตูนชอบเกี่ยวกับ sunmax ตัวหมายเลข9เนี่ย เพราะตูนจะใช้หมายเลข9เยอะที่สุดนะคะ แล้วก็ลองมาก็จะมีการมาสก์บ้างเป็นอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ เป็นหมายเลข8ที่เป็นมาสก์แต่ว่าหมายเลข9เนี่ย คือเนื้อครีมเป็นสีขาวก็จริงนะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นขาวที่เป็นครีมข้นแบบขาว อธิบายยังไงดี คือเดี๋ยวตูนอธิบายด้วยการทาให้ดูเนี่ยค่ะ คือพอทาครีมปุ๊บ มันก็คือจะเป็นการชุ่มชื้นแบบนี้เลยเห็นไหมคะ ว่ามันจะมีความชุ่มชื้นอยู่บนผิวได้ทันทีเลย พอทาปุ๊บเห็นไหมคะ แล้วก็ซึมเข้าผิวเร็วมาก ไม่ทิ้งความเหนอะหนะไว้นะคะ แต่ว่าให้ความชุ่มชื่นกับผิว และก็สามารถทาทำให้พวกที่คือตูนด้วยความที่ตูนเป็นคนผิวแห้งเนี่ยนะคะทำให้เมคอัพต่างๆเนี่ยติดทน คือที่สังเกตได้จากหลังจากนั้นก็คือผิวจะมีความชุ่มชื่นแล้วก็มีความเด้งมากยิ่งขึ้นนะคะ มีคนทักเหมือนกันว่าผิวเนี่ยดูฉ่ำน้ำขึ้นว่าตูนทดลองอะไร ตอนแรกก็คือยังไม่แน่ใจเพราะว่าจริงๆแล้วตูนก็จะทดลองสกินแคร์เนี่ยตูนจะทดลอง1เดือนเนี่ย1ตัวเท่านั้นนะคะ ตัวนี้ก็ทดลองมา1เดือนกว่าๆประมาณ3 วีคขึ้นไปอะค่ะ ตูนก็เลยมานั่งวิเคราะห์ว่า สำหรับคนที่มาถามว่าผิวเนี่ย ดูชุ่มชื่นขึ้นดูเด้งขึ้น ในวันที่ตูนไปเวิร์กช็อปนะคะไปสอนแต่งหน้าก็มีคนมาทักว่าวันนั้นหน้าตูนเด้งแล้วก็ฉ่ำมากก็คือตูนว่าน่าจะเป็นเพราะว่าการที่ตูนลงตัวคอลลาเจนตัวนี้นะคะก่อนการแต่งหน้าคือมันอาจจะมีความชุ่มชื่นผิวทำให้ผิวดูกระชับแล้วก็ดูเต่งตึงมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวนี้ข้อดีของเขาก็คือเนื้อครีมบางเบาค่ะ แม้ว่าจะดูแบบเหนียวหรือหนึบนิดนึงเพราะว่าความกระปุกก็ไม่หกอะไรนะคะแต่ว่าพอทาไปแล้วเนี่ยมันซึมทันทีแล้วแต่มันไม่ได้ให้ความเหนียวแล้วก็ไม่ได้ทิ้งสีขาวไว้บนผิวเพราะฉะนั้นเวลาเราลงเมคอัพอะไรก็ไม่ต้องห่วงว่ามันจะมีการผิดเพี้ยนของสี เรื่องของกลิ่นก็จะคือหอมอ่อนๆนะคะเขาบอกว่า เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าผิวระคายเคืองง่ายหรือผิวแพ้ง่ายเนี่ยก็ใช้ได้ปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะคะ อธิบายกลิ่นไม่ถูกจริงคือมันจะเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ค่อนข้างเฉพาะเลยนะคะ เจ้าตัวนี้1กระปุกนะคะก็จะเป็น30กรัม โอเคค่ะวันนี้นะคะตูนก็ขอจบการรีวิวผลิตภัณฑ์ sunmax หมายเลข9นะคะไว้เพียงเท่านี้นะคะเป็นตัว Collagen Refining Cream นะคะ ก็ถ้าสนใจนะคะก็สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะผ่านทางเว็บไซต์ของเขานะคะเดี๋ยวตูนจะลงรายละเอียดไว้ข้างล่างนะคะยังไงก็ลองเข้าไปดูแล้วกันค่ะ ก็ฝากรีวิวนี้ไว้นะคะเป็นหนึ่งในทางเลือกในการตัดสินใจนะคะในการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์แต่ว่าไม่ว่าในการทดลองสกินแคร์ใดๆนะคะต้องใช้เวลาแล้วก็ตรวจสอบการแพ้ก่อนนะคะว่ามีอาการแพ้หรือระคายเคืองใดๆหรือเปล่าก็ฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะคะวันนี้ตูนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะกับการรีวิวผลิตภัณฑ์ sunmax หมายเลข9 Collagen Refining Cream ค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ